สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกข้อมูลจากประสบการณ์จริงนะคะ ของคนที่เคยหนักเป็นร้อยกิโลกรัมเลย
ครับร้อยกิโลกรัม
แล้วก็มีอาการปวดเข่ารุนแรงจากการวิ่งอะค่ะ จนต้องหันมาศึกษาหาทางฟื้นฟูด้วยตัวเอง
อืม ครับ
แล้วก็ไปเจอทางเลือกจากธรรมชาติที่เออน่าสนใจมากๆเลยค่ะ
ครับผม
เราจะมาดูกันนะคะว่าข้อมูลที่ได้มาเนี่ยเขาเล่าถึงเส้นทางนี้ไว้อย่างไรบ้าง ตั้งแต่เอ่อความไม่พอใจกับการรักษาแบบเดิมๆ
ใช่ครับ
ไปจนถึงการเลือกใช้สารสกัดธรรมชาติ สาม ชนิด แล้วก็เหตุผลเบื้องหลังคืออะไร
ครับ ตามข้อมูลจุดเริ่มต้นก็คือความพยายามลดน้ำหนักด้วยการวิ่งนั่นแหละครับ
ค่ะ แต่น้ำหนักตัวเยอะมาก
ใช่ครับ ตั้ง หนึ่งร้อย กิโลกรัม พอวิ่งข้อเข่าก็รับแรงกระแทกมหาศาลเลย
ผลก็คือปวดบวมร้อนใช่ไหมคะ
ครับ มีเสียงในข้อด้วย ข้อติดแข็งตอนเช้าก็มี
โห สัญญาณชัดเลยนะคะว่าเป็นข้อเข่าอักเสบแบบรุนแรงเลย
รุนแรงเลยครับ
ซึ่งข้อมูลก็บอกว่าแม้จะไปหาหมอแล้วนะคะ ได้ยาแก้ปวดลดอักเสบมา
ครับ
แต่เจ้าตัวก็รู้สึกว่า เอ๊ะ นี่มันแก้ที่ปลายเหตุหรือเปล่า แล้วก็ไม่อยากพึ่งยาไปนานๆ
ใช่ครับ จุดนี้เลยที่แบบผลักดันให้เริ่มศึกษาเองจริงจัง
เน้นไปทางธรรมชาติเลย
เน้นธรรมชาติแล้วก็พบว่าหัวใจสำคัญเลยนะ คือต้องจัดการเรื่องการอักเสบให้ได้
อ๋อ ค่ะ
ใช่ครับพอศึกษาข้อมูลลึกลงไปอีก ก็เห็นว่าพวกผลิตภัณฑ์แบบทาแบบพ่น มันก็ช่วยได้นะ
บรรเทาปวดเร็วๆ
ใช่ครับ บรรเทาเฉพาะหน้าได้เร็ว แต่เป้าหมายจริง ๆ คืออยากดูแลจากข้างใน
เพื่อลดอักเสบที่ต้นตอแล้วก็ฟื้นฟูโครงสร้างข้อไปเลยในระยะยาว
ถูกต้องครับ ก็เลยหันมาสนใจพวกผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแบบกินแทน
ที่น่าสนใจคือข้อมูลบอกว่าตอนแรกก็เจอพวกกลูโคซามีน คอนดรอยติน เอ็ม เอส เอ็ม ที่ฮิตๆกัน
ครับ ตัวดัง ๆ เลย
แต่พอไปดูงานวิจัยลึกๆ เอ๊ะ กลูโคซามีนกับคอนดรอยตินนี่ผลมันยังดูไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่
อืม ใช่ครับ บางงานวิจัยก็บอกว่าได้ผลน้อย
ส่วน เอ็ม เอส เอ็ม ข้อมูลก็ยังไม่เยอะพออีก
ครับผม
นี่เลยเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้ยังไม่เลือกสูตรพวกนั้นใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ความไม่แน่ใจของข้อมูลตรงนั้น ก็เลยทำให้ตัดสินใจมองหาทางเลือกอื่น
ที่มีข้อมูลวิทยาศาสตร์รองรับชัดเจนกว่า
ชัดเจนกว่าครับ ซึ่งก็นำไปสู่การเลือกใช้ สาม ตัวช่วยจากธรรมชาตินี่แหละครับ
ค่ะ มีอะไรบ้างนะคะ
ก็คือขมิ้นชัน คอลลาเจนชนิดที่ สอง แบบไม่ถูกทำลายโครงสร้าง หรือ ยู ซี ไอ
อ๋อ ยู ซี ไอ
ครับ แล้วก็น้ำมันงาดำสกัดเย็น
โอเคค่ะ ลองมาดูเหตุผลทีละตัวนะคะ ขมิ้นชันนี่ที่เลือกเพราะว่าคุ้นเคยกันดีอยู่แล้ว
ครับ
แล้วสารสำคัญอย่างเคอร์คูมินเนี่ย งานวิจัยก็เยอะว่าช่วยลดอักเสบได้ดี
ใช่ครับ ตรงกับปัญหาข้ออักเสบพอดีเลย
แล้วก็เลือกแบบแคปซูลเพื่อความสะดวก
ครับ แล้วข้อมูลยังบอกด้วยว่า เลือกสูตรที่มีพริกไทยดำผสมด้วยก็จะดี
อ๋อ เพิ่มการดูดซึม
ใช่ครับ เพิ่มการดูดซึมเคอร์คูมิน
แล้วตัว ยู ซี ไอ ล่ะคะ อันนี้ดูเหมือนจะทำงานต่างออกไป
ใช่ครับ ตัวนี้ข้อมูลชี้ว่ามันไม่ได้เข้าไปเติมคอลลาเจนตรงๆนะครับ
อ้าว แล้วทำยังไงคะ
มันไปทำงานกับระบบภูมิคุ้มกันของเราแทน
เหรอคะ
ครับ เพื่อไปปรับลดการที่ภูมิคุ้มกันเราจะไปทำลายกระดูกอ่อนที่ข้อ
อ๋อ ซึ่งมันมักจะเกิดขึ้นเวลาเราอักเสบซ้ำ
ถูกต้องครับ พอมันอักเสบบ่อยๆ ภูมิคุ้มกันก็อาจจะเริ่มทำงานผิดพลาด ไปโจมตีกระดูกอ่อนตัวเอง
ๆ น่าสนใจมากค่ะ จุดเด่นคือใช้ปริมาณนิดเดียวเอง
ใช่ครับ น้อยมากแค่ประมาณ สี่สิบ มิลลิกรัมต่อวัน
แล้วก็แนะนำให้ทานตอนท้องว่างด้วย
ครับผมเพื่อให้มันทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ
ค่ะ แล้วตัวสุดท้ายน้ำมันงาดำสกัดเย็น อันนี้เลือกเพราะอะไรคะ
อันนี้ข้อมูลบอกว่าเลือกเพราะมีชื่อเสียงเรื่องบำรุงกระดูกอยู่แล้ว
ค่ะ ได้ยินบ่อย
แล้วการสกัดเย็นเนี่ยมันช่วยรักษาคุณค่าสารสำคัญ
พวกเซซามินลิกแนนอะไรพวกนั้น
ใช่ครับ เซซามินลิกแนนซึ่งก็มีงานวิจัยว่าช่วยลดการอักเสบต้านอนุมูลอิสระได้
แถมมีไขมันดีด้วย
ครับ เหมือนเป็นการลงทุนเพื่อบำรุงระยะยาวไปเลย
ประเด็นสำคัญที่ข้อมูลเน้นคือการใช้ทั้ง สาม ตัวร่วมกันอาจจะเสริมฤทธิ์กันได้ดีขึ้น
ใช่ครับ ขมิ้นชันกับน้ำมันงาดำก็ช่วยลดอักเสบจากหลาย ๆ ทาง ต้านความเสื่อม ทีมเข้าไปซ่อมบำรุงโครงสร้าง คือปรับภูมิคุ้มกัน
ฟังดูครบวงจรดีค่ะ แต่ก็ไม่จำเป็นว่าทุกคนต้องใช้ครบทั้ง สาม ตัวเสมอไปใช่ไหมคะ
ไม่จำเป็นครับ ข้อมูลก็บอกว่าขึ้นอยู่กับอาการความรุนแรง แล้วก็งบประมาณด้วย
ถ้าเน้นลดอักเสบเป็นหลักก็อาจจะเริ่มที่ขมิ้นชันหรือน้ำมันงาดำก่อน
ครับ หรือถ้าปัญหาหลักเป็นเรื่องข้อเสื่อม กระดูกอ่อนถูกทำลายเยอะ ยูซีซองก็ดูจะตรงจุดกว่า
แต่ถ้าต้องการดูแลแบบองค์รวมจริง ๆ แล้วก็มีงบพอ การใช้ทั้ง สาม ตัวก็น่าจะครบถ้วนที่สุด
น่าจะครบถ้วนที่สุดครับ
แล้วหลักการจัดการเรื่องอักเสบปรับภูมิคุ้มกันแบบนี้เนี่ย ข้อมูลบอกไหมคะว่าใช้กับอาการปวดข้อจากสาเหตุอื่นได้ไหม เช่น ข้อเสื่อมตามวัย
อ๋อ ได้ครับ ข้อมูลที่ศึกษามาก็ชี้ว่าอาจจะประยุกต์ใช้ได้
เพราะอะไรคะ
เพราะว่ากลไกหลักๆ ที่ทำให้ปวดข้อ ข้อเสื่อม มันก็มักจะเกี่ยวกับเรื่องการอักเสบเรื้อรัง
ค่ะ
กับการเสื่อมของกระดูกอ่อน ใช่ครับ ซึ่งสารสกัดทั้ง สาม ตัวนี้ มันก็เข้าไปจัดการที่กลไกสำคัญพวกนี้ได้พอดี
สรุปแล้วนะคะ จากจุดเริ่มต้นที่เจ็บปวดมากๆ เพราะน้ำหนักตัวเยอะ แล้วก็ไปวิ่ง
ครับ
ก็นำไปสู่การศึกษาข้อมูลอย่างจริงจังเลย จนค้นพบทางเลือกจากธรรมชาติ
คือขมิ้นชัน ยู ซี ทู แล้วก็น้ำมันงาดำสกัดเย็น
ใช่ค่ะ ควบคู่ไปกับการปรับพฤติกรรมด้วย
อันนี้สำคัญมากครับ
ทั้งออกกำลังกายให้เหมาะสมขึ้น อย่างปั่นจักรยานแทน
ลดแรงกระแทกไปเยอะ
แล้วก็ควบคุมอาหาร ลดน้ำหนักจนอาการโดยรวมดีขึ้นชัดเจน
ครับผม
สิ่งสำคัญที่ได้จากการเจาะลึกข้อมูลครั้งนี้ คือการทำความเข้าใจกลไกเบื้องหลังจริง ๆ นะคะ
ใช่ครับ ไม่ใช่แค่หาอะไรมากินกินให้หายปวดชั่วคราว
แต่เป็นการพยายามเลือกสิ่งที่มันเข้าไปจัดการที่ต้นเหตุจริง ๆ ตามข้อมูลที่เรามี
ครับ ซึ่งก็น่าจะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ยั่งยืนกว่า
เป็นเส้นทางที่น่าสนใจมากจริง ๆ ค่ะ ก่อนจะจบกันวันนี้มีคำถามชวนคิดทิ้งท้ายไว้นะคะ
ครับ
นอกเหนือจากสารสกัดเหล่านี้แล้วเนี่ย มีการปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตเล็ก ๆ น้อย ๆ อะไรอีกบ้าง ที่อาจนำไปปรับใช้เพื่อสุขภาพข้อที่ดีขึ้นได้ตั้งแต่วันนี้ ลองเก็บไปคิดกันดูนะคะ
ครับผม
สำหรับการเจาะลึกข้อมูลในวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วค่ะ
ครับ
ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ และสามารถติดตามเรื่องราวดีๆ เพิ่มเติมได้ที่ YouTube Channel thaiwell dot shop นะคะ
ครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ
อย่าลืมกดลิงก์แล้วก็ subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ